สวัสดี น้องๆนะครับจากโรงเรียนดาวราชจากโรงเรียนวัดส้วนพ้นจากโรงเรียนบ้านตาลและคณะครูที่มาเยี่ยมชมโคกหนองนานะครับก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆเมื่อกี้ก็ได้น้องก็มาคนหนึ่งเขาอยากมีความฝันนะครับว่าอยากใส่เสื้อตัวนี้อยากเป็นผู้ใหญ่เหมือนผมผมก็เลยว่าหมอบเป็นน้ำใจให้ใส่เพื่อเดินการเรียนรู้เรื่องของโคกหนองนาในพื้นที่วันนี้ได้พาน้องๆนะครับได้เรียนรู้ บริบทของโคกหนองนาการสร้างโคกหนองนา การทำเมืองทรายไก่ไปเรียนรู้เรื่องการปลูกผักบุ้งในพื้นที่แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องการทำไฟรู้ถึงปั่นไม้หลายๆอย่างก็คือตามที่พูดกันประจำว่าปลูกสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง ในพื้นที่โคกหนองนาของส่วนลุงหมอการน้องๆเขาก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจและก็ทุกคนก็มีคำถามตลอดว่าลุงหมอแกทำไรแบบนี้แกปลูกอะไรนักหน้าแกปลูกไอ้ไม้นู่นไม้นี่เต็มหมดนี่เป็นส่วนผสมไม้ก็การตกลงอ่ะการต่อไปฟังว่านี่คือส่วนผสมของลุงหมอนะครับที่ผมยืนพูดคุยข้างๆนี่คือต่อไปอนาคตอยากจะเป็นผู้นำ นะครับซึ่งผู้นำต้องทำก่อนผู้นำอ่าต้องมีความกล้าหาญต้องทำให้คนอื่นเล่นะอ่าหวังว่าต่อไปข้างหน้าหนุ่ยก็ได้เป็นผู้ใหญ่ตามสมปรารถนานะครับครับสวัสดีครับลูก ครับวันนี้ก็ในเรื่องส่วนของน้องหน้านะครับผมก็ได้อ่าอ่าใต้ถอดนะครับในเรื่องของการปลูกมะเขือแต่ว่าสิ่งสำคัญผมอ่าได้ทำ ในเรื่องของ การที่ว่าให้น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับของโรงเรียน วัดเทาราชอยากจะเป็นครูพ่ออยากจะเป็นผู้ใหญ่อยากจะเป็นแกนนำในกลุ่มของเพื่อนๆในการปลูกขยายพันธุ์ลูกเขือในพื้นที่โขงน้องนานะครับก็ให้ทุกคนได้รวมกันในการปลูกมะเขือที่บนโขงน้องนาโดยการห้าพันมะเขือพุทพื้นที่ในพื้นที่นะครับและก็เตรียมลุ่มนำมาปลูกเพื่อเป็นอาหารนะครับและการใน เพื่อการแบ่งปันให้กับน้องๆในโรงเรียนอนาคตต่อไปข้างหน้าและก็ให้เรารู้จักคำว่ามะเขือเมื่อเราปลูกแล้วนี่คือเป็นพืชทางอาหารและก็ครูพ่อคนนี้จะไป รวมปลูกกับเพื่อนๆในในส่วนของที่ท่านเรียนรู้ของโขกน้องหน้าครับ เอาเชี่ยก็ครูก็เชี่ยไปเลยเออแหลกลองกันอ่าทำเลยครูก็เราทำให้เพื่อนดูเอา
ผู้นำต้องทำก่อนทำเลยลูก
เอาไม้นะผู้นำทำก่อน อ่าเอาไม้เขี่ยดินเลยเอาไม้เขี่ยดินอ่าปะนั้นแหละปะนั้นเขี่ยกาโคนปากาโคนปากาโคน ก็อยากว่านี้เราพรวนดินให้ดินมันรวนนะครับเมื่อลูกเกลือเราปลูกได้แล้วเราต้องพรวนดินข้างๆเราต้นหญ้าข้างๆนะเพื่อให้ดินเนี้ยมันรวนแล้วก็ทำให้ลูกเกลือเนี้ยไม่ลมเวลาเนี้ยมันจะโตกว่านี้เลยพอมันโตปั๊บนี่ถ้าเราดินจากข้างๆอ่าเข้าไปหาโคนบางมาก็เรียกว่าปูนโคนให้ทุ่งทุ่งไกลๆเราขุดบ่อมาทำโคก แล้วมาปลูกลูกเกลือไว้บนโคกนะอ่าแล้วก็ดินป่าข้าวก้านโคน อ่าก็เรียกว่าการพรวนดินให้ดินอ่าให้รากเนี่ยมันสามารถแตกกระจายเข้าไปอยู่ในพื้นที่ดินได้รวดเร็วกว่าเดิม นะ